และในที่สุดเวลานี้มันก็มาถึง หลังจากการหลับไหลอย่างยาวนานจนลืมตื่นขึ้นมา ข้าคือราชาลิส ราชาปีศาจที่จะมืดยึด โทษทีเพิ่งตื่นลิ้นพันกัน ข้าจะมายึดครองดินแดนแห่งนี้ อาณาจักรทั้งหมดจะต้องสูญสิ้น ข้าจะจัดการมนุษยชาติให้ล่มสลายไป และนี่คือเกม Countless Army ครับคุณผู้ชมฮะเราเนี่ยจะคือราชาปีศาจทำลายอาณาจักรทั้งหมดในคราวนี้เราจะไม่มีการสร้างอาณาจักรอีกต่อไป เราจะยึดครองดินแดนทั้งหมดให้กลายเป็นของเรา และถ้าพร้อมแล้วเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และไปลุยกันเลย โลกนั้นกำลังอยู่ในช่วงเวลาสงบสุข แต่ตามตำนานได้กล่าวไว้ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไป เมื่อนานมาแล้วได้มีตำนาน necromancer ได้ยึดครองโลกใบนี้ด้วยเวทมนต์ของเขา แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ใครจะสนใจเรื่องพรรคนั้นกันล่ะ เอาง่ายๆก็คือลิสได้ตื่นขึ้นและต้องการยึดอาณาจักรทั้งหมดหกอาณาจักรถึงเวลาในการจัดการมนุษย์กันแล้ว เอาล่ะเหล่าปีศาจของข้าเอ๋ย กองทัพปีศาจทั้งหลายจงลุกฮือขึ้นมา ถึงเวลาในการทำให้เหล่ามนุษย์ทั้งหลายหวาดกลัวแล้ว เอาละก่อนอื่นสิ่งที่เหล่าพลทหารทั้งหลายต้องรู้คืออะไร เรานั้นมีกองทัพอยู่ในมือเป็นกองทัพหมาและกองทัพโครงกระดูกใช่มันก็โครงกระดูกทั้งคู่นั่นแหละ แต่เป้าหมายของเราก็คือเราเนี่ยจะต้องส่งกองทัพพวกนี้ไปจัดการพวกมนุษย์ให้จงได้ ในด้านซ้ายมือของเรานั้นจะมีบอกอยู่ว่าเรานั้นเนี่ยมีการส่งกองทหารอะไรออกไปยังไง และถ้าเราไปดูด้านบนตรงนี้เขาจะมีบอกว่าเรานั้นเนี่ยอยู่ในช่วง pre-wave pre-wave ก็คือก่อนเริ่มต้น wave นั่นเอง เราจะต้องมีการเลือกกองทัพของเรา เดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะใส่เป็นกองทัพหมาไปก่อนสักสองกองทัพเป็นการหยั่งเชิงก็แล้วกันนะ เริ่มต้นกันเลย wave แรกได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว การบุกทะลวงเหล่ามนุษยชาติได้เริ่มต้นขึ้น เราได้ส่งกองทัพหมาของเราไปทำลาย ใช่นั่นแหละดีมาก เมื่อเราทำลายเสร็จปั๊บจะเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ยฮะ ไหนดูซิเมื่อเราเนี่ยมีการยึดครองสิ่งก่อสร้างได้คุณผู้ชมฮะด้วยกองทหารของเรา เราจะสามารถนะฮะเลือกบางอย่างได้ที่เป็น option เสริมทำการอัปเกรดนะฮะ กองทหารของเราก็ได้ หรือว่าจะอัปเกรดเป็นเงินของเราขึ้นมาก็ได้อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคือเงินหรือเปล่าแต่มันคือหินสีเขียวแบบนี้น่าจะเป็นเงินแหละ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยกองทัพของเราก็ค่อนข้างมีเยอะจากการที่เราเนี่ยได้ส่งมารอบแรกเราก็จะเห็นว่ากองทัพของเราเนี่ยมีจำนวนเยอะน้อยแค่ไหน ฉะนั้นเนี่ยเราจะเลือกเป็น gem สีเขียวนี่มาก่อนก็แล้วกันนะ เอาละตอนนี้ จบ wave หนึ่งไปแล้ว เป้าหมายต่อไปของเราก็คือเมื่อเรามีการยึดครองสิ่งก่อสร้างปุ๊บเราจะมีการ unlock นะฮะเส้นทางใหม่ๆเกิดขึ้น และสิ่งที่เราต้องทำก็คือ เรานั้นจะต้องมีการแบ่งกองทัพของเราเพื่อเลือกเส้นทางไปด้านบนและก็ด้านล่างใช่ และเราเนี่ยจะต้องทำการเลือกกองทหารของเราให้ดีฮะอย่าเสียมันโดยเปล่าประโยชน์นั่นเองนะคุณผู้ชมฮะฉะนั้นเอาล่ะก่อนอื่นฮะเราสามารถซูมออกได้เพื่อดูนะว่าแผนที่ของเราเนี่ยมันเป็นอีท่าไหนอะไรยังไง เป้าหมายของเราคือด้านขวาตรงนี้ฮะธงสีเขียวตรงนี้ เรานั้นเนี่ยต้องส่งกองทัพของเราไปให้ถึงให้ได้เหมือนว่าเขาเนี่ยจะต้องการแค่สองหน่วยเท่านั้น บอกแล้วว่าไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะจริงไหมฉะนั้นเนี่ยรอแป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะเอาเรามาดูเส้นทางแรกของเรากันก่อนฮะเส้นทางแรกของเราก็คือเราเนี่ยจะส่งกองทัพไปด้านบนตรงนี้อ้อมไปที่ยุ้งฉางด้านบนตรงนี้เหมือนว่าจะต้องการ unit ทั้งหมดหกตัวในการยึดครองพื้นที่ตรงนี้นะฮะส่วนด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็มียุ้งฉางเช่นเดียวกันแต่เหมือนว่าด้านล่างเนี่ยต้องการแค่สองตัวเท่านั้นฉะนั้นข้าจะส่งกองทัพกระดูกไปหนึ่งแล้วกันแล้วก็เป็นกองทัพหมาอีกหนึ่งกองตามหลังไปเพื่อที่เราเนี่ยจะให้กองทัพกระดูกของเราเนี่ยทำการรับลูกกระสุนให้เราก่อนนั่นเองคิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะจริงไหมส่วนด้านบนเนี่ยเราจะเจอกองทัพนักธนูตรงนี้เราต้องการ unit ทั้งหมดหกหน่วยนะฮะฉะนั้นเนี่ยเราจะส่งเป็นเออเดี๋ยวนะ เขาไม่มีบอกด้วยฮะว่าแต่ละกองทัพนั้นเนี่ยมันมีจำนวนกี่ตัวฉะนั้นอ่ะส่งไปให้มันคล้ายๆกันไปก่อนก็แล้วกันแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยมานับจำนวนกันฮะไปกันเลย wave ที่สองได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเอาล่ะเราสามารถเร่งความเร็วได้ด้วยนะคุณผู้ชมฮะเป็นคูณสองเพราะว่ากองทัพของเรามันเดินช้าเหลือเกินเอาละหมาวิ่งนั่นแหละวิ่งลงไปวิ่งขึ้นข้างบนเอาละล่อกระสุนมันนั่นแหละดีมากไปล่วงไปแล้วหนึ่งลงมาด้านล่างตรงนี้จะถึงยุ้งฉางไหมเนี่ยเอาละเข้าไปแล้วหนึ่งด้านบนตรงนี้เข้าไปหนึ่งสองสามเอ้ยได้แค่สามตัวอย่างนั้นเหรอเนี่ยอันนี้ด้านล่างของเราเนี่ยยึดครองเสร็จเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราเนี่ยเอา gem มาเหมือนเดิมฮะเนื่องจากว่าในตอนนี้เนี่ยกองทัพของเรายังมีเยอะอยู่เอาล่ะยุ้งฉางด้านบนเนี่ยเราต้องการทั้งหมดสามตัวในการยึดครองครับผู้ชมฮะฉะนั้นเนี่ยเราจะส่งเป็น skeleton ไปหนึ่งแล้วก็หมาไปอีกหนึ่งเหมือนเดิมก็แล้วกันส่วนด้านล่างของเราก็เช่นกันส่งไปเหมือนเดิมหรือว่าด้านล่างส่งไปแต่หมาดีวะแต่อืม ผมว่าส่งไปสองอย่างนั่นแหละน่าจะเป็นเรื่องที่ดีฮะเพราะว่าหมานั้นเนี่ยเหมือนว่ามันจะล่อกระสุนได้ค่อนข้างดีเลยล่ะจริงไหม เอาล่ะโจมตี นั่นแหละบุกทะลุขึ้นไปเป้าหมายคือยุ้งฉางตรงนี้เราจะต้องทำการอัปเกรด unit ของเรานั่นแหละดีมากยึดครองเรียบร้อยเอาเงินมาและตรงนี้เดินฝ่าฟันไปนั่นแหละดียังไม่ตายร่วงไปหนึ่งร่วงไปสี่ และชัยชนะก็ตกเป็นของพวกข้าเรามนุษย์ไม่สามารถทำอะไรพวกเราได้เลยแม้แต่นิดเดียวและก็ทำการอะไรวะเนี่ยกะโหลกสีฟ้านี่คืออะไรกันล่ะเนี่ยฮะแล้วก็ได้ gem มาอีกสี่เหรียญนะเรามาเช็คกันหน่อยฮะว่ามีอะไรแนะนำเกิดขึ้นบ้างนี่คือ World Map นะฮะหรือว่าแผนที่ของโลกใบนี้พื้นที่ที่เรานั้นจะสามารถครอบครองยึดครองทั้งหมดได้มีพื้นที่ไหนกันบ้างเรานั้นนี่จะต้องทำการยึดครองทุกพื้นที่เพื่อครอบครองให้โลกเป็นของ Lich King นั่นเองนะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปครับผู้ชมฮะเขาบอกว่าเรานั้นเนี่ยสามารถทำการอัปเกรด unit ของเราได้ด้วยนะไหนดูซินี่คือพื้นที่ที่เรานั้นจะสามารถทำการอัปเกรด unit ของเราให้กล้าแกร่งและแข็งแกร่งมากขึ้นตามจำนวนเงินของเราที่มีรวมถึง skill tree นะฮะหรือว่าเป็น skill ของตัวเราด้วยนั่นเองทำให้ฐานของเรานั้นเนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้นสิ่งที่เราเนี่ยสามารถอัปเกรดได้มีอะไรบ้างฮะบวกเลือดนะฮะอัปเกรดไปก่อนเลยก็แล้วกันอันนี้เป็นจำนวนใช่ไหมแล้วอันนี้เป็น summoning time หรือว่าจำนวนในการที่แบบว่าเราจะสามารถเรียกมันได้เร็วมากแค่ไหนนะแล้วก็ speed ความเร็วในการเดินของมันแล้วก็ division อันนี้ division เนี่ยเป็นเหมือนจำนวนแผนกที่เรานั้นเนี่ยสามารถเรียกมาได้ในแต่ละครั้งนั่นเองนะคุณผู้ชมฮะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมีการอัปเกรด division ด้วยแต่ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าเราเนี่ยอัปเกรดเลือดให้แก่ พลทหารของเราก่อนน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดี ในเมื่อกองทัพกระดูกของข้านั้นมันเดินช้าก็ทำให้มันสามารถรับ damage ได้ดีมากขึ้นก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็เป็นได้นะจริงไหมส่วนกองทัพหมาของข้านั้นเป็นไงบ้างเนี่ยฮะอัปเกรดเลือดดีไหมหรือว่าเราเน้นไปที่จำนวนเพิ่มเติมสักหนึ่งจำนวนก็แล้วกันส่วนเงินที่เหลือนั้นข้าจะเอาไปอัปเกรดเป็น speed ใหม่ๆๆอัปเกรด division ดีกว่าคุณผู้ชมฮะเพิ่มจำนวนแผนกของเราในการเอาไปใช้งานนั่นเองนะฮะและตอนนี้เงินของข้าหมดเป็นที่เรียบร้อยสิ่งที่ข้าสามารถทำได้คืออะไรกันล่ะเนี่ยฮะ troop skin นี่คืออะไรเนี่ยฮะ โอ้ โอ้น่าสนใจนะเนี่ยแต่เราต้องมี ห้าเหรียญเหรอ เอ้ยให้ตายสิ อยากจะเท่แต่ก็ต้องมีเงินซะก่อนนะคุณผู้ชมฮะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เอาไว้ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวเราไปดู skill tree กันบ้างฮะเรานั้นเนี่ยสามารถอัปเกรดอะไรได้บ้าง The Lich Awakening เนี่ยหรือว่าการตื่นของพลังของ Lich King นั่นเองนะคุณผู้ชมฮะไหนดูซิเราสามารถอุ๊ยแอบ แค่อ่านชื่ออันนี้ก็ดูน่าสนใจแล้วใช่ไหม Shield Spell นะฮะเรานั้นเนี่ยสามารถเรียกโล่ขึ้นมานะทำการป้องกันพลทหารของเราได้ฉะนั้นเนี่ยอัปเกรดมาเลยก็แล้วกันมีสิบแต้มอัปเกรดอันเดียวก็หมดเกลี้ยงที่เรียบร้อยคุณผู้ชมฮะฉะนั้นไปเป้าหมายของข้าคือเวติกันเราจะสามารถยึดครองพื้นที่นี้สิ่งก่อสร้างมีหนึ่งความง่ายระดับ easy มาดูกันว่าเรานั้นจะไปไหวหรือไม่นี่คือกองทัพของข้าที่สามารถเลือกได้ใช่ไหมกองทัพกระดูกและก็กองทัพหมาเพราะมีอยู่แค่นี้เราก็ส่งไปแค่นี้ก็แล้วกันนะไปกันเลย โจมตีเออเสียงแหบ เอาละจงตื่นพลทหารปีศาจของข้าเป้าหมายของเราคือไปให้ถึงธงของลิสคิงด้านขวาให้ได้แต่ก่อนหน้านั้นเรามาเช็คดูกันหน่อยตอนนี้กองทัพเนี่ย อย่างละสามเองอย่างนั้นเหรอเนี่ยฮะ และข้าจะไปไหวได้ยังไงฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายของเราตอนนี้ฮะคุณผู้ชมฮะเรานั้นเนี่ยต้องทำการยึดยุ้งฉางตรงนี้ให้ได้ก่อนไม่งั้นเนี่ยบอกเลยว่ามีปัญหาตามมาแน่ๆฮะเพราะว่าถ้าเราเนี่ยสามารถยึดได้เนี่ยเราอาจจะสามารถเรียกกองทหารของเราเพิ่มเติมขึ้นมาได้ฉะนั้นเราจะเลือกเส้นทางที่สองในการส่งกองทหารของเราออกมาเราจะเลือกเป็น skeleton หนึ่งแล้วก็เป็นหมาหนึ่งก็แล้วกันคิดว่าเป็นการลองเชิงไปก็แล้วกันนะคุณผู้ชมฮะเรานั้นเนี่ยจะไม่ส่งไปในเส้นทางด้านบนเพราะว่าถ้าเราส่งไปด้านบนแล้วก็ เราน่าจะไปรับ damage แบบเนี่ยหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวมันไม่น่าคุ้มมั้งด้านล่างก็สี่เท่ากันฉะนั้นเนี่ยเราแวะยุ้งฉางก่อนอาจจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าก็เป็นได้นะจริงไหมไปกันเลย และนี่อะไรกันล่ะเนี่ยฮะและเหมือนว่าเราเนี่ยมี skill นะฮะคุณผู้ชมฮะเขาบอกให้เราเนี่ยทำการใช้ skill ของเรากันบ้างนะได้ใช้ skill ใช้ก่อนเลยนี่ฮะกางโล่เรียบร้อยฮะ และในตอนนี้กองทัพของข้านั้นก็ไม่ได้รับ damage อาจจะโล่หมดแล้วเหรอ บ้าบอ โอ้โหกางได้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนี่แล้วดูฮะ ไปถึงหนึ่งไปถึงสอง ดีไม่ดีได้ไปเข้าได้แค่สามตัวเท่านั้นเนี่ยถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห เอาล่ะผมคิดว่าเรานั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการวางแผนให้ดีมากกว่านี้ ใช่ไหมเรานั้นเนี่ยส่งไปเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมมาไปกันเลย มีโล่อยู่วิ่งไปนั่นแหละดีวิ่งนั่นแหละวิ่ง หมากลางโล่นั่นแหละดีมากไปอีกหนึ่งอีกสองเรียบร้อยเรายึดยุ้งฉางได้แล้วแต่ตอนนี้กองทหารของเรากำลังจะหมดฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือเรานั้นจะต้องมีการบวกกองทหารของเราขึ้นมาฮะไม่งั้นเนี่ยบอกเลยว่าไปไม่รอดแน่ๆนะจริงไหมและถ้าเราเนี่ยจะให้กองทหารของเราไปถึงฝั่งฝันเนี่ยเราต้องทำไงฮะหรือว่าเราอาจจะต้องมีตัวล่อไหมใช่ป่ะ เราส่งตัวล่อไปในรูทที่หนึ่งอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีก็ได้นะลองดูหน่อยก็แล้วกันนะตัวหมานะเนี่ยอาจจะล่อเป้า archer ตรงนี้ได้ดีก็เป็นได้ไปกันเลย เริ่มต้นแล้วนั่นเห็นไหมมันล่อเป้าหมาข้างบนนะยิงไปล่อเป้านั่นแหละดีมากด้านล่างก็วิ่งไปวิ่งไป นั่นแหละหมาวิ่งหมาวิ่งกาโล่นั่นแหละดีมากทุกตัว รับ damage และลอดทะลุผ่านเรียบร้อย และอาณาจักรแห่งนี้ก็ตกเป็นของเราจนได้ <laughs> และมันก็ถึงเวลาของการอัปเกรดกันแล้วอัปเกรด unit ของเรากันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมฮะเพิ่มจำนวนกันนิดนึงเมื่อกี้เนี่ยเหมือนว่าจำนวนเนี่ยมันน้อยอันนี้ทำไมอัปเกรดไม่ได้ เอ้าอัปเกรดไม่ได้แล้วเหรอให้ตายสิเพิ่มเลือดไปหน่อยก็แล้วกันนะหรือว่า เพิ่มเลือดไปก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะเพิ่มเลือดไปอีกนิดนึงก็แล้วกันเหลือสี่เหรียญนะคุณผู้ชมฮะเรามาอัปเกรดเลือดให้หมาของเราดีกว่านะตอนนี้เงินของเราก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแพ็คอันนี้เนี่ยเหมือนว่าถ้าเราเนี่ยมีการเอาหมามารวมฝูงกันเนี่ยจะไม่มีใครสามารถหยุดยั้งมันได้คุณผู้ชมฮะและเมื่อมีครบสามหมาเนี่ยมันจะ summon เพิ่มเติมอีกหนึ่งตัวดูมีประโยชน์ฮะฉะนั้นเนี่ยอัปเกรดไปก่อนเลยก็แล้วกันนะไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่าแต่ตอนนี้แต้มของเราเนี่ยอัปเกรดอันต่อไปไม่พอฉะนั้นรอไปก่อนก็แล้วกันนะทุกคนและเป้าหมายต่อไปของเราก็คือ Lively Forest ใช่เป้าหมายอุ้ยโอ้นี่ หมาของเรากลายเป็นหมาดำแล้วเหรอ อ๋อเหรอ มันดูเท่นะเนี่ยทำไปเล่นไปครับผู้ชมฮะ เอาล่ะเรากองทัพปีศาจของข้าเอ๋ยมาดูกันว่าหมาดำของข้านั้นจะสามารถบุกทะลุผู้มันได้หรือไม่เป้าหมายของเราคือยุ้งฉางก่อนเพื่อที่จะเพิ่มกองทัพของเราให้มีมากมายมากขึ้นกว่าเดิมฉะนั้นเราโอ้โหเดี๋ยวนะ ด้านบนด้านล่างครบเลยเว้ยอืม เอาไงดีครับคุณผู้ชมฮะถ้าส่งไปด้านบนเนี่ยเดี๋ยวนะด้านล่างเนี่ยมันโดนแค่สองตัวถ้าด้านบนตรงนี้หนึ่ง สองอาจจะโดนนี่ไม่โดนนี่หว่า แสดงว่ามีค่าเท่ากันฉะนั้นเนี่ยเราเลือกส่งไปด้านล่างก่อนอาจจะเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์กว่าก็เป็นได้ลองเชิงไป เวฟแรกได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เร่งความเร็วกันหน่อย ยิงมานั่นแหละไม่มีปัญหากลางโล่ไปเลยเอ๊ะทำไมโล่มันแตกไวจังวะอะแต่หมาเราพุ่งเร็วมากครับแป๊บเดียวครับเรียบร้อย ถ้าเรายึดได้แบบนี้แล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาหรอกจริงไหมเราต้องการ unit เพิ่มเติมฉะนั้นเอาอันกลางมาเลยก็แล้วกันนะคุณผู้ชมฮะเพิ่มจำนวนกองทัพของเราตอนนี้กองทัพของเราเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเพิ่มขึ้นเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะส่งไปด้านบนกันบ้างฮะเพราะว่าเมื่อกี้เราส่งไปลองเชิงด้านล่างและเหมือนว่าจะไปได้สำเร็จฉะนั้นด้านบนไป ลุย เราต้องยึดยุ้งฉางให้ได้เข้าใจไหมถ้าเราเนี่ยรีบส่งทะลุทะลวงไปเลยเนี่ยพลทหารของเราทั้งหมดเนี่ยเหมือนว่ามันจะเดินทางเข้าสู่ยุ้งฉางทั้งหมดฮะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ส่งให้มันมากเกินไปนั่นเองนะเห็นไหมดูดิเนี่ยแทนที่มันจะวิ่งทะลุไปเลยมันไปยุ้งฉางฮะเดี๋ยวเราเอาเป็น gem มาหน่อยก็แล้วกันเผื่อว่าเราเนี่ยจะได้เอาไปซื้อ skin ในอนาคตให้พลทหารของเราเนี่ยมันเท่มากกว่าเดิมฮะและเมื่อกองทัพของเรานั้นสามารถยึดครองได้ทุกพื้นที่แล้วแล้วก็เราจะใช้เป้าหมายเดิมใช่กองทัพแบบเดิมและส่งไปทั้งด้านบนด้านล่างไปเลยก็แล้วกันโก้ เอาละกองทัพปีศาจของข้าบุกทะลุพวกมันให้ราบเป็นหน้ากองซะนี่ฮะอะไรลืมกลางโล่กลางโล่ก่อนนั่นแหละดี บุกเข้าไปนั่นแหละพวกมันไม่รอดแน่เรียบร้อยผ่านอย่างง่ายดายฮะ ก็ไม่ยากเท่าไรนี่นะ อาณาจักรแห่งนี้ ได้ตกอยู่ในเงื้อมมือของราชาปีศาจฮีอีกครั้งหนึ่งโอ้โหบวกมามากมายคุณผู้ชมฮะเอาละมา up skill กันหน่อยกันละกันตอนนี้เนี่ยเราได้แต้มมาค่อนข้างเยอะคุณผู้ชมฮะเราจะอัปเกรดการ์ดเพิ่มเติมดีไหมเพราะว่าถ้าเราเนี่ยมีการอัปเกรดการ์ดเนี่ยเราจะสามารถ summon one more troop into battle ได้หรือว่าทำให้เราเนี่ย
That's cool.
เสียงอะไรวะเฮ้ย กองทหารใหม่อย่างงั้นเหรอดูน่าสนใจเหมือนกันตอนนี้เอ่อแต้มของเราหมดแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยกลับมาตรงนี้ก็ ไหนอะไหนพลทหารใหม่ของข้าล่ะฮะเอาเป็นว่าช่างเรื่องพลทหารใหม่ไปก่อนฮะอัปเกรดจำนวนของการ์ดของเรากันหน่อยดีกว่านะเพิ่ม division เข้าไปฮะเพิ่มจำนวนแผนกของเราเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวนะ อ่ะเพิ่มแผนกของเราเข้าไปเงินเหลืออยู่เอาเป็น summoning time ดีไหมให้มันเกิดมาเร็วมากขึ้นก็ดูเป็นตัวเลือกที่ดีนะอัปเกรด speed ให้แก่โครงกระดูกของเราดีกว่าคุณผู้ชมฮะโอเคเงินหมดไปที่เรียบร้อยนะฮะอัญมณีของเราก็ยังไม่พออยู่ดีเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปดินแดนต่อไปกันเลยดีกว่าสำหรับ Unique Harbor แล้วไหนวะนี่อ๋ออ๋อ อาจจะไม่มีกองทหารเพิ่มเติมแล้วข้าจะเอากองทหารจากไหนแล้วข้าเอาแต้มไปอัปเกรดมาเพื่ออะไรวะเนี่ยเอาละในคราวนี้นี่คืออะไรกันล่ะเนี่ยฮะเราจะต้องไปบุกอ๋อบุกพื้นที่ตรงนี้อย่างนั้นเหรอเราจะต้องแบบบุกเข้าไปในฐานของศัตรูอย่างนั้นเหรอเนี่ยแต่ก่อนหน้านั้นฮะเรามาเช็คกันหน่อยฮะเหมือนว่าจะมีการวางกับดักเพิ่มเติมมาเป็นกับดักหนามซึ่ง <laughs> เดี๋ยวนะ คือยังไงเราไม่สามารถวิ่งผ่านได้ถูกไหม ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราส่ง unit ของเราเนี่ยไปยึดยุ้งฉางด้านบนก่อนน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีจริงไหมใช่ไหมส่งกองทัพกระดูกของเราออกไปก่อนเลยก็แล้วกันนะคุณผู้ชมฮะกองทัพกระดูกของเราเนี่ยน่าจะสามารถเดินทางไปยังยุ้งฉางได้อย่างไม่มีปัญหาละมั้ง เอ่อคูณสี่ไปเดินเข้าไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ฮะ ยังอ๋อมาอีกมีอีกหนึ่งกองทัพโอเคเรียบร้อย ข้าต้องการจำนวนกองทัพของข้าที่เพิ่มมากขึ้นใช่เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ส่งไปมากมายในอนาคตเพิ่มเติมนั่นเองนะคุณผู้ชมฮะเอาล่ะถ้าเราเนี่ยส่งไปด้านบนเนี่ยมันจะเดินอ้อมตรงนี้และเข้าสู่ตรงนี้แต่ถ้าเราเนี่ยส่งไปด้านล่างเนี่ย อันนี้มันคืออะไรกันล่ะเดี๋ยวฮะอยากจะรู้เหลือเกินนะฉะนั้นเนี่ยไป ลองดูกันหน่อยครับคุณผู้ชมฮะเราเอ้ยเดี๋ยวนะ ไอเนี่ยเนี่ยปัญหาก็คือหมาเรามันจะวิ่งผ่านได้หรือเปล่าลองดูกันละกันไป กางโล่ไปครับหมาวิ่งโอ้โหหมาติดหมาโดนยิงนิดหน่อยไม่เป็นไรทะลุมาได้ตัวที่หนึ่งตัวที่สองโอ้โหหมา หมาไม่ไหววะคุณผู้ชมฮะหรือว่ากองทัพ skeleton และส่วนด้านบนเนี่ยเราส่งเป็นหมาไปครับคุณผู้ชมฮะน่าจะตอบโจทย์ไป โล่มา เตรียมกางโล่กางโล่เลย ไปแล้วหมาวิ่งหมาวิ่งนั่นแหละอุ้ยหมาทำได้ดีฮะทำได้ดีโดนโจมตีนิดหน่อยแต่บุกทะลวงมาได้เข้าปั๊บปั๊บปั๊บยังยังไม่หมดไอ้ตรงนี้มันเข้าไม่ถึงวะเนี่ย ดูตรงนี้ดิมันไปได้แค่สามตัวเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะ อีขาดการพื้นที่ด้านล่างเยอะๆทำยังไงดีส่งหมาไปอย่างละหนึ่งดีไหมนะหรือว่าด้านบนส่ง ลองดูเหมือนเดิมก็แล้วกันใช้ step เดิมฮะ เดี๋ยวเราจะกางโล่กางโล่เลย กางโล่เร็วแบบว่าเนี่ย เออเราควรจะเก็บโล่ไว้แต่เราเนี่ยอยากจะกันตรงนี้ครับเพราะว่าด้านล่างตรงนี้เนี่ยเห็นปะ มันมีทั้งกับดักทั้งคนยิงทั้งหลายหน่วยนะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะรีบกางโล่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นั่นเองนะคุณผู้ชมฮะและตอน อ้าวชนะแล้วเหรอ ได้แค่สองดาวเท่านั้นเพราะว่าเราเนี่ยยึดสิ่งก่อสร้างได้ไม่ครบนั่นเองนะคุณผู้ชมฮะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราเนี่ยไปอัปเกรดกองกำลังของเราและกลับมาแก้มือได้ปะอุ้ยแก้มือได้เหรอ เดี๋ยวค่อยว่ากันก็แล้วกันนะอัปเกรดเจ้านี่ก่อนดีกว่าครับผู้ชมฮะอเมเซียเนี่ยคุณผู้ชมฮะเจ้านี่เนี่ยมันน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดผอมแห้งนะมันเป็นกองทัพเบานะฮะ ability ไม่มีมันน่าจะเป็นพวกแบบกึ่งกึ่งซอมบี้อะไรแบบนี้ที่หิวกระหายฉะนั้นเนี่ยอัปเกรดมาก่อนเลยก็แล้วกันนะอุ๊ยเดี๋ยวนะ เราสามารถอัปเกรดเพิ่มเติมในภายหลังได้ด้วยอย่างงั้นเหรอเนี่ยเก็บแต้มไว้ก่อนนะคุณผู้ชมฮะตอนนี้กองทัพของเราเนี่ยมีเพิ่มเติมมาเล็กหนึ่งตัวเดี๋ยวเราเนี่ยเอาแต้มของเราเนี่ยมาอัปเกรดนะฮะกองทัพของเราให้แข็งแกร่งขึ้นสักเล็กน้อยน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะจริงไหมเอาล่ะอัปเกรดการ spawn ส่วนเจ้านี่ เออ ทำไมมันดูอ่อนแอจังเลยวะเนี่ยมันจะ work จริงเหรออุ้ยแต่โอ้ มันเน้นจำนวนนี่หว่าน่าสนใจอะน่าสนใจเดี๋ยวเราเนี่ยอาจจะได้ใช้งานมันก็เป็นได้นะจริงไหมแต่เดี๋ยวเราเนี่ยค่อยมาบุกยึดครองใน part ต่อไปกันแล้วกันนะคุณผู้ชมฮะในวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าราชาปีศาจนั้นเนี่ยเพิ่งหายป่วยนะเจ็บคออีกแล้วให้ตายสิเอาเป็นว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แก่ราชาปีศาจคนนี้ด้วยและมาดูกันว่าเรานั้นจะสามารถยึดครองดินแดนทั้งหมดตรงนี้ให้ตกอยู่ในเงื้อมมือของพวกเราได้หรือไม่ ไปก่อนนะบายจ้า